สวัสดีกันด้วยนะครับนี่ก็คือรายการOmKungTVนะก็ วันนี้ครับ ก็เป็นวันครูนะครับผมก็วันครูเนี่ยจะมีทุกวันที่ 16 มกราคม ทุกของทุกปีนะครับซึ่งคุณรู้ไหม วันครูเนี่ยมีสาระมากมายนะที่ไม่ใช่แค่ วันครูเนี่ยก็มีกิจกรรมให้ไหว้ครูไม่ใช่แค่นั้นนะครับ วันครูเนี่ยมีสาระอีกมากมายนะครับ และถ้าตอนนี้คุณอยากรู้ว่ามีสาระอะไรคุณผู้ชมเลยครับกับช่วง สาระวันครูนะครับก็สาระวันครูนี้นะฮะก็เป็นวันครูเนี่ยได้จัด ขึ้นนะฮะครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2500 นะครับสืบเนื่องมาจากการประกาศพระราชบัญญัติ ครูในราชกิจจานุเบกษาเมื่อพ.ศ. 2488 ซึ่งระบุให้มีสภาในกระทรวงศึกษาธิการเรียกว่า ครูสุภา เป็นนิติบุคคลให้ครูทุกคนเนี่ยเป็นสมาชิก ครุสภาโดยมีหน้าที่ในเรื่องสถาบันวิชาชีพครูในคณะเดียวกันก็ทำให้ ก็ทำหน้าที่ให้ ความเห็นเรื่องนโยบายศึกษาและ วิชา การศึกษาทั่วไปเนี่ยแก่กระทรวงศึกษาธิการควบคุมจรรยาบรรณและวินัยของครูรักษาผลประโยชน์ส่งเสริมฐานะของครูจัดสวัสดิการให้ ครูและครอบครัว ได้รับความช่วยเหลือตาม สมควรส่งเสริมความรู้ และความสามัคคีของคุณครูนะครับผม ยังไม่หมดนี้นะฮะก็ยังมีต่ออีกด้วยเหตุนี้ในทุกปีนะฮะครุสภาจัดให้ประชุมสามัญครุสภาประจำปีนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้แทนครูจากทั่วประเทศเนี่ยแถลงผลงานใน รอบปีที่ผ่านมานะฮะ เพื่อ <laughs> และซักถามปัญหา ข้อข้องใจต่างๆนะครับ และการจัดงานวันครูได้จัดเป็นครั้งแรก นะฮะกระทรวงศึกษาธิ ก็วันที่ 16 มกราคมของทุกปีนะฮะกระทรวงศึกษาธิการนะฮะก็จะสั่งให้นักเรียนและคุณครูหยุดในวันดังกล่าวได้ในส่วนกลางใช้ สถานที่ของกรีฑาสถานแห่งชาติเป็นที่จัดงานวันครู นะฮะ ก็สำหรับสาระ วันครูนี้นะก็หมดเพียงเท่านี้แหละนะครับ แล้ว ก็ขอบคุณสาระพวกนี้จาก www.wikipedia.com หรือ .net จำไม่ได้เช่นกันนะฮะก็ ขอให้ทุกคนเนี่ยเป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครูนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ